สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมPATIPHON CHANNEL นะครับวันนี้เอาบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องอีกแล้วนะครับวันนี้กสิมา หาอยู่หากินตามเช่นเคยนะครับบรรยากาศยามแลงนะครับ ผม วันนี้ก็มากับ มากับแม่กับน้องนะครับ มาใส่ ตุ่มอีกระปูนะครับ ผมตอนนี้กำลังใส่เหยื่อนะครับเหยื่อของเฮาก็สิเป็น ปลาครับปลาขาวปลาขาวน้อยนะครับ ผม นี่ครับ ไปไปเบิ่งวิธีใส่กันเลยนะครับ ผม ใส่ตุ่มกระปูนะครับ
ที่อยู่มา
นี่นะครับ ดังแรกครับดังแรก ใส่ตุ่มอีกระปูนะครับ ผม เรียบร้อยครับไป ดังต่อไปนะครับ หาอยู่หากินเช่นเคยนะครับ บรรยากาศนะครับผม
ค่ะนี่มันมีอะไรคะ
นี่นะครับดังที่สองนะครับ ผมดังที่สอง ดังที่สองกำลังใส่นะครับ
บอนี่ นี่ต้นบอนนี่นี่
โอ
เอานี่
้
เห็นแล้วบ่ บอนแหละนี่ ปลามาแพร่
อุ้ยปลาเยอะจัง
นี่ครับ ที่สองกำลังใส่นะครับ บรรยากาศกำลังดีครับพี่น้องโอ้
นี่ปลาเนี่ย
ตอนนี้ก็
ปลาซิว
หาโมงกว่านะครับ
เฮ้ยท่านยอกระดุมน้อย
บรรยากาศยามแลงนะครับ ผม
พี่มาพี่
ใส่เสร็จเรียบร้อยนะครับนี่ครับ
มาพี่
ไปด่างต่อไปเลยนะครับ
มาพี่
เอานะครับอันนี้ก็จะเป็นด่างที่สามนะครับ พี่น้อง ด่างที่สามครับ โอ้ นี่นะครับ หูมันนะครับพี่น้องหูอีกระปูนะครับ นี่ ใหม่ๆสดๆเลยครับอู้กระปูยังอยู่ในหูอยู่แม่ นี่นะครับพี่น้องเอ้ยหูอีกระปูครับ นี่ใส่ดักมันด้วยแล้วนะครับ เรียบร้อยครับดังที่สามไป ไปดังที่สี่เลยนะครับ พี่น้อง
มันว่างนี่แหละ
ดังที่สี่ครับพี่น้อง เอาแล้วครับ
เชอรี่
เรียบร้อยครับ ดังที่สี่นะครับผม นี่นะครับตุ่มมีกระปูครับพี่น้อง ต่อไปครับพี่น้อง
แค่ตัวนี้ก่อน
ด่างที่ห้านะครับ นี่นะครับ ด่างที่
มันว่าง
ด่างที่ห้าเนาะครับพี่น้อง ที่ห้านะครับ ถ้ามีทั้งเบิดเจ็ดด่างเนาะครับ เรียบร้อยครับพี่น้องเรียบร้อย บรรยากาศยามแลงครับ ตรงไห่ตรงหน้านะครับพี่น้อง เรียบร้อยครับผม ไปต่อครับไปต่อ นี่ครับพี่น้องด่างที่หกเนาะครับ
อยากกินกับ
แผงท่าอยู่ครับพี่น้อง
ลูกอีปู มันได้อยู่ตรงนี้ อืม
เรียบร้อยครับพี่น้อง ด่างที่หกนะครับ ไปลุยต่อครับผมด่างสุดท้ายนะครับ
อืม เอากระปูหน้าไปเลยต้องใส่มุมเด็กได้
นี่แหละครับพี่น้องด่างสุดท้ายนะครับ ใส่หน้าใส่นะครับ
ทดสอบเนาะ ไปอยู่ไว้
ด่างสุดท้ายครับ
รามชัยนะ ลงไปอย่างเลย
ครับบืนเศร้านะครับผมเขาจะลงมายามเบิงนะครับว่าสิมีกระปูเขาอยู่บ่นะครับ บืนเศร้าครับพี่น้องสิลงมายามกระปูนะครับ สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ก็ เป็นบรรยากาศตอนเช้านะครับผม บรรยากาศตอนเช้านะครับ หมอกลงครับสวยงามขนาดครับพี่น้อง เอาก็สิมายามตุ่มกันนะครับที่ใส่ไปเมื่อวานนะครับ ตอนเช้าเราก็มากับน้องนะครับน้องที่เป็นคนยามครับ ไปเลยครับผม หลังแรกนะครับ มาลุ้นกันนะครับว่าสิมีอยู่บ่สิมีจักโตอยู่บ่นะครับ หลังแรกครับดังแรก ที่มีอยู่บ่เนาะ โอ้ดังแรกหลายอยู่เด้ครับพี่น้องเอ้ย โอ้บ่เห็น นี่ครับดังแรกครับ กระปูได้หลายตัวอยู่เด้ครับโอ้ หลายครับพี่น้องหลาย หลายครับพี่น้องดังแรกหลายแห้งเลย ดังแรกครับหลายดีครับ เรียบร้อยครับพี่น้องหลังแรกครับ ปูบักหลายเลยครับพี่น้อง นี่ครับ เจ็ดโตครับดังแรกครับ ไปไปรุ่นดังที่สองต่อนะครับ ดังที่สองครับพี่น้องดังที่สองครับ มาฮอดแล้วครับดังที่สอง มาลุ้นกันอีกครับ มาลุ้นกันครับพี่น้องมาลุ้นกัน โอ้ดังที่สองกระหลายอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับผม อีปูครับดังที่สองกระหลายอยู่ครับ โอ้มีหอดปลาข้อน้อยนะครับ ปลาข้อน้อยปล่อยมันเลย ไปก่อนไปก่อน นี่ครับ นี่พี่น้องสองด่างดิ้นๆครับ ใช่ปลาข้อน้อย นี่นะครับปลาข้อน้อยห้าสิปล่อยมันนะครับ ไป เอามังหอยน้ำ สองดังครับพี่น้องสองดัง อีก อีกหาดังนะครับไปต่อครับ อ่ามาหอดดังที่สามแล้วนะครับพี่น้องรุ่นกันต่อรุ่นกันต่อครับ ไปครับพี่น้องไป ดังที่สามครับมาซิมีอยู่บ่ โอ้ฟังเสียงคือสิหนักๆเนาะครับ โอ้ดังที่สามครับพี่น้องโอ้หลายอยู่ด้วยครับ ถือว่าหลายเติบอยู่ด้วยครับพี่น้องเอา เทเลยเทเลย โอ้พี่น้อง ไปดีกับข้าวอีหลี ข้าวอีหลีพี่น้องเอ้ย ดังที่สามครับอันนี้ สามด่างนะครับอันนี้ครับเบิ่งเหยื่อปูมีตัวใหญ่ๆนะครับ ไปรุ่นด่างที่สี่ต่อนะครับ นี่นะครับบรรยากาศยามเช้านะครับโอ้ ท้องฟ้าสวยงามเลยครับมื้อนี้ ครับพี่น้อง หลังที่สี่นะครับต่อไป นี่ครับหลังที่สี่ครับพี่น้อง ลุ้นกันนะครับดังที่สี่ โอ้ยดังที่สี่กับบนบนนี้หน่อยๆด้วยครับ หลายตัวอยู่ครับห้าตัวครับดังที่สี่ โอ้ได้หาโตครับพี่น้องเอ้ยครับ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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หาโตครับพี่น้อง ดังที่ห้าครับพี่น้องมาครับมาลุ้นกันนะครับ ลุ้นกันพี่น้องมาลุ้นกัน มาลุ้นกันพี่น้องเอ้ย โอ้
รู้
ดังที่ห้าครับ หลายเติบอยู่ด้วยครับ พี่น้องครับหลายหลายหลายเอ้ยไปแล้วไปแล้ว หลายครับพี่น้อง นี่ครับดังที่ห้าครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องเอ้ย เรียบร้อยครับ ต่อไปดังที่หกเนาะครับพี่น้อง มาลุ้นกันนะครับ ไปดังที่หกครับ เอาละครับดังที่หกครับพี่น้อง มาลุ้นกันนะครับ ได้ยักโตแล้วครับดังนี้ เอออ๋อพี่พี่น้องพี่ ดังที่หกก็ได้หกตัวนะครับพี่น้องเออ หกเจ็ดตัวนะครับอ่ะ ไปเลย หกเจ็ดตัวครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ได้หกเจ็ดตัวครับ ครึ่งคู่แล้วครับพี่น้องครึ่งคู่แล้ว น่าใส่ตุ่ม เจ็ดด่างนี่พี่น้อง โอ้โหหนักอยู่เลยครับพี่น้องเอ้ย นี่นะครับหาอยู่หากินนะครับพี่น้องชาวอีสานเฮา แต่ตุ่มมีกระปูนะครับ พวกดังนะครับเหลือดังสุดท้ายครับดังสุดท้ายที่อยู่หน้าไส้นะครับ ไปเลยครับผม เอาละครับต่อไปกระดางสุดท้ายนะครับผม มาลุ้นกันนะครับอยู่หน้าไส้นะครับ กระดางสุดท้ายครับพี่น้อง นะครับน้องกำลังลงไปเอานะครับ โอ้โห เสียงคืออย่างหนักนะครับพี่น้องมาเบิ่งนะครับ โอ้ยด่างนี่ โอ้สุดยอดเลยพี่น้อง ที่ได้หลายกว่าหมู่ครับสิบกว่าโตนะครับพี่น้องด่างนี้ สิบกว่าโตครับ มาลุ้นตอนที่นะครับ สิบกว่าโตครับพี่น้องเอ้ย โอ้ โหแตกซ้ำโอ้ ได้สิบกว่าโตครับพี่น้อง
อีกตัวหนึ่งไม่ยอมออกมา
นี่ครับผม ได้สิบกว่าโตครับลายลิ้โอ้ยกระปู นี่นะครับ ผลงานมื้อนี้ก็ได้ส่ำนี้แล้วครับผมตุ่มเจ็ดด่างนะครับ ก็สำหรับไป ที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกด ซับสไครบ์ ให้ผมนำนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ จบเพียงส่ำนี้นะครับผมสวัสดีครับ